สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ของหุ้น TKN จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนมาดูผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ของหุ้น TKN หรือว่าบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชน ที่ถือว่าผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 เนี่ยออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ก็เลยส่งผลทำให้ราคาของหุ้น TKN นะครับเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นไปชนซิลลิ่งเลยทีเดียว โดยที่ผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ของหุ้น TKN นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ 1,208.7 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 180 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 13 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส 3 ปี 65 นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 154.2% ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมามากถึง 835% สำหรับในช่วงไตรมาส 3 ปี 65 นะครับ ก็นับว่าเป็นไตรมาสที่ตัวบริษัทนะครับสามารถสร้างยอดขายได้สูงสุดในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระบาดนะครับ ต้นปี 2563 โดยที่การเติบโตของยอดขายของตัวบริษัทนะครับ ก็เป็นการเติบโตทั้งตลาดในประเทศไทย แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตลาดต่างประเทศด้วย ซึ่งก็มีผลมาจากในส่วนของการเติบโตจากสินค้าตัวใหม่ของเขา โดยเฉพาะกลุ่มสาหร่าย ซึ่งก็ควบคู่ไปกับการเติบโตจากการขยายช่องทางนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายช่องทางไปยังตลาดต่างประเทศ อาทิเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา มาเลเซีย และก็เวียดนาม เมื่อเรามาแยกดูรายได้จากการขายในช่วงไตรมาส 3 ปี 65 นะครับ ในประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 444.6 ล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 22.8% Q on Q ส่วน Year on Year นะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 51.6%ส่วนรายได้จากการขายในต่างประเทศนะครับ ในไตรมาส 3 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 764.1 ล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมานะครับ 28.2% Q on Q ส่วน Year on Year ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 42.2% โดยที่ยอดขายในช่วงไตรมาส 3 ปี 65 นะครับ Year on Year เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 45.5% เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนั่นเองนะ โดยที่เมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในงบราย 9 เดือนปี 65 ของหุ้น TKN นะครับ เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ 3,135.1 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ 313.6 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 22 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 221% เมื่อเทียบกับในช่วงในการของปี 64 ที่ผ่านมา โดยที่รายได้จากการขายในงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 23.7% ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในงบล่าสุดของตัวบริษัทนะครับ แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 3,190.44 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,132.61 ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 2,057.83 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นค่า DE ก็อยู่ที่ประมาณ 0.6 เท่านะครับ ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำอยู่พอสมควร ล่าสุดนะครับ หลังจากที่ตัวบริษัทมีการประกาศผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ออกมา เขาก็ได้มีการประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลรอบที่ 2 นะครับ ออกมาด้วย ให้หุ้นละ 8 สตางค์นะครับ ซึ่งก็จะขึ้น XD ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นี้ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ 7 ธันวาคม 2565 โดยที่ราคาในปัจจุบันของหุ้น TKN นะครับ ก็อยู่ที่ 9 บาท 35 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น TKN นะครับ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ราคาก็ขึ้นมาจนถึง ceiling เลยทีเดียวนะครับ เป็นการเปิด gap ทะลุเส้น MA 200 วันขึ้นมานะ ซึ่งก็มีโอกาสที่วันนี้นะครับ ราคาของหุ้น TKN อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีเมื่อเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาก็ทะลุตรงเส้น MA 200 ในกราฟรายสัปดาห์ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาของหุ้น TKN เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะครับ ในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์ แต่ว่าเมื่อเรามาดูในส่วนของเส้น RSI ในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็ขึ้นมาชนโซน Overbought แล้ว ก็เป็นสัญญาณเตือนอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หลังจากนี้ไปอาจจะมีแรงขายออกมาก็ได้ เมื่อเรากลับมาดูในส่วนของกราฟรายวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของเส้น RSI เนี่ยก็ขึ้นมาชนโซน Overbought ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีก แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไกลนะ ก็อาจจะมีแรงเทขายกดดันราคาลงมานะครับ คิดว่าน่าจะโดนแรงเทขายแถวๆบริเวณประมาณสัก 10 บาทเนี่ย น่าจะมีแรงขายกดลงมานะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งเพราะคิดว่าตรงบริเวณ 10 บาทเนี่ยเหมือนจะเป็นแนวต้านและก็เป็นแนวรับสำคัญของเขานะ ในรอบก่อนหน้านั้นนะครับ อ่ะก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ติดตามหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ สำหรับหุ้น TKN หรือว่าบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ